ทำไมแมวถึงยืนสองขาเคยไหมครับที่เห็นเจ้านายของเราลุกขึ้นยืนสองขาเหมือนกำลังสอดส่องอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจเป็นพิเศษโมเมนต์นี้น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยครับวันนี้เราจะมาไขความลับว่าทำไมน้องแมวทำท่าทางสุดฮิตนี้กันนะครับแม้ว่าน้องแมวจะใช้สี่ขาเป็นหลักแต่ว่าพวกเขามีความสามารถในการยืนสองขาได้ชั่วคราวครับขาหลังของแมวแข็งแรงและก็ยืดหยุ่นมากพอที่จะรองรับน้ำหนักตัวได้ส่วนหางก็ช่วยในการทรงตัวทำให้น้องแมวยืนได้โดยไม่ล้มครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับก็คือเพื่อเพิ่มมุมมองครับเมื่อมีอะไรที่เขาสนใจที่อยู่สูงกว่าระดับสายตาปกติการยืนสองขาก็จะช่วยพวกเขามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นของกินนกหรือแม้แต่ของเล่นที่เรากำลังถืออยู่นอกจากเรื่องการมองเห็นแล้วการยืนสองขายังช่วยให้เขาดมกลิ่นได้ดีขึ้นด้วยครับเมื่อยกตัวสูงขึ้นพวกเขาก็จะเข้าใกล้และกำเนิดกลิ่นได้มากขึ้นครับเพื่อรับรู้กลิ่นต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและบางครั้งการยืนสองขาเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเอื้อมมือไปจับสิ่งที่เขาสนใจหรือเป็นการเรียกร้องความสนใจจากเราก็ได้ครับพวกเขาอาจจะรู้ว่าการทำท่านี้แล้วเราจะหันมามองหรือว่าเล่นกับพวกเขาไงครับเห็นไหมล่ะครับเหล่าศิษย์เหมียวการยืนสองขาของน้องแมวมีเหตุผลที่น่ารักและน่าสนใจตอนอยู่เบื้องหลังเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความน่าเอ็นดูของพวกเขาครับแล้วแมวที่บ้านเราสิล่ะครับชอบยืนสองขาเพื่อทำกิจกรรมอะไรกันบ้างมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ